สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมานำเสนอสาระสำคัญเรื่อง ประโยชน์ของการประกันภัย โดยมี สาม ประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง ประโยชน์ต่อผู้เอาประกันภัย สอง ประโยชน์ต่อธุรกิจ สาม ประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ
ประโยชน์ของผู้เอาประกันภัย หนึ่ง การประกันภัยเป็นการมุ่งให้ความคุ้มครองต่อบุคคล ครอบครัว และทรัพย์สิน สอง เป็นการปลูกฝังให้เกิดการการออมในตัว สาม สามารถนำค่าเบี้ยประกันภัยไปลดหย่อนภาษีได้ค่ะ
แล้วก็สำหรับประโยชน์ของประโยชน์ของประกันภัยที่มีต่อธุรกิจนะครับ ก็คือข้อหนึ่งนะครับทำให้เกิดความมั่นคงในกรณีที่ธุรกิจเกิดความเสียหายนะครับ ส่วนข้อที่สองเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจนะครับ ส่วนข้อที่สามเกิดเสถียรภาพด้านต้นทุนการผลิตนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ช่วยส่งเสริมให้ธุรกิจบางประเภทเจริญเติบโตก้าวหน้าได้ไวขึ้นครับ
ส่วนประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ หนึ่ง เป็นการระดมทุนเพื่อนำมาใช้ในระบบเศรษฐกิจของประเทศ สอง ช่วยลดภาระแก่สังคมและลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสวัสดิการ การสงเคราะห์จากภาครัฐ และข้อที่ สาม เป็นการสร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิตของบุคคล และการดำเนินงานของภาคธุรกิจด้วยค่ะ
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ